สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนั่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคการฝึกกล้ามเนื้อ biceps อย่างไร ให้มีความเต็มความโค้งและความชัดอย่างเต็มที่นะครับผมเทคนิคในวันนี้คือการฝึกในรูปแบบของท่าที่เรียกว่า seven up นั่นเองครับ seven up นะผมคือการฝึกแบบสามพอชั่นติดต่อกันครับนั่นก็คือการฝึกจากล่างนะผมสู่กลางใช่ไหมครับจากกลางสู่บน และการฝึกแบบเต็มรูปแบบครับเต็มฟอร์มครับผมการฝึกในลักษณะนี้จะทำให้กล้ามเนื้อ biceps ในทุกๆส่วนของคุณมีการทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองครับผมวิธีการก็อย่างที่เห็นเลยครับคือเราใช้ดัมเบลหรือว่าเป็นบาร์เบลก็ได้นะครับ จับไว้นะครับผมหงายรอไว้เลยนะครับจังหวะเตรียมนะครับผมยกไว้นะครับเตรียมไว้แล้วก็ยกขึ้นครึ่งเดียวครับผมเจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่เน้น control นะครับห้า หก เจ็ดค้างไว้ครับผมขึ้นมาด้านบนครับหนึ่งอึ๊บสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อครบเจ็ดแล้วให้ฝึกแบบเต็มฟอร์มอีกเจ็ดครั้งนะครับผ่อนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคนะครับผมนี่คือการฝึกแบบ เซเว่น up หรือว่า ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับผมนะครับ มันเป็นการฝึกที่ทำให้แขนของคุณมันทำงานในทุกๆพอชั่นครับและทำให้กล้ามเนื้อแขนของคุณมีการปูด แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นครับคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ